สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่การรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ค่ะไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เก๋มาพร้อมกับรถหลากหลายคันแบบนี้ วันนี้นะคะเราอยู่กันกับครอบครัว Camry นั่นเองนะคะกับ Toyota New Camry ค่ะ และวันนี้เราอยู่กับกลุ่มรถสวยนะคะคัดสภาพเกรด A ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์นะคะของกลุ่มรถคัดสภาพเกรด A คืออะไรไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ค่ะและต้องบอกว่านะคะโชว์รูมของเราหรือว่าศูนย์รถยนต์ของเราเป็นที่เดียวด้วยที่ได้มีการลงนะคะในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรดังนั้นคุณสามารถที่จะมั่นใจกับรถทุกคันจากศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเราได้เลยค่ะและอย่างที่บอกนะคะวันนี้เราอยู่กันกับครอบครัว Toyota New Camry นี่นะคะสวยวิบวับแบบนี้ค่ะแต่ก่อนที่เราจะพาทุกคนนะคะไปดูแต่ละคันนั้นต้องบอกว่า Toyota Camry เนี่ยเขามีต้นกำเนิดนะคะจาก Celica Camry นั่นเองโดยมีการผลิตครั้งแรกในปี 1980 ค่ะได้ออกแบบมาในรูปแบบของซีดาน 4 ประตูค่ะและ ได้มีการเปิดตัวในไทยครั้งแรกนะคะในปี 1993 มีการพัฒนามาหลากหลายรุ่นหลากหลายเจนค่ะโดยรุ่นที่เราจะมาแนะนำในวันนี้อยู่ในกลุ่มของเจนที่ 5 หรือ Minor Change นั่นเองค่ะเขาได้เป็นรุ่นปรับโฉมก็คือได้มีการเปลี่ยนไฟหน้ากระจังหน้ากันชนหน้ากันชนท้ายให้ดูมีความทันสมัยและมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะแล้ววันนี้นะคะเก๋ก็อยู่กับ4 คันนี้นะคะกับ Toyota New Camry 2.0G ราคาป้ายแดง 1,399,000 บาท โอ้โห เปิดตัวแบบล้านกว่าค่ะคุณขา 1.4 ล้านเอาตีเลขกลมๆนะ 1.4 ล้านเกือบ 1.5 ล้านนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณมาดูเลยค่ะกับคันแรกต้องบอกก่อนว่าโฉมต่างๆเนี่ยนะคะเขาจะเหมือนกัน ไฟหน้าอะไรต่างๆเพราะว่าเป็นรุ่น minor change เหมือนกันภายในต่างๆนะคะ จะต่างกันตรงที่สีรถแล้วก็ปีรถเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูคันแรกคุณขาตัวนี้จะเป็น Toyota New Camry 2.0G รถปี 18 ค่ะสีเทาคันนี้นะคะกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมและที่สำคัญมาพร้อมกับช่องดักลมด้านหน้าเป็นสีดำแบบนี้ค่ะไฟหน้าจะเป็นรูปแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight LED และยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ยังไม่หมดยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีกด้วยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าโฉมด้านหน้าของเขาทั้ง 4 คันคือเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่สีของตัวรถ ซึ่งวันนี้เราขนมาเป็นสีเทา 2 คัน และสีดำ2 คันนะคะ เป็นตัวเลือกให้กับท่านผู้ชมนั่นเอง ดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ มาดูกับด้านนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องยนต์ให้ดูด้วยไหมก่อนที่เราจะไปดูส่วนอื่นนะคะ เราจะพาคุณไปดูกับเครื่องยนต์ว่าล้อสวยคัสภาพเกรด A สภาพเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์กันนะคะ ตัวนี้จะเป็น VVTi นี่ เครื่อง 2.0 หรือว่า 2,000 ซีซีค่ะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะคุณขานะคะ เครื่องไม่เคยโดนถอดโดนเปลี่ยน เกียร์ไม่เคยโดนผ่านะคะ ทุกอย่างคือสภาพเดิมๆ จุด mark จากโรงงานแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นน็อตแต่ละจุดนะคะ ก็ยังอยู่สภาพเดิมๆ แบบนี้เลย รวมไปถึงกับฝากระโปรงค่ะ แผ่นซับความร้อนน็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์ตแต่ละจุด สติกเกอร์จากทางโรงงานนะคะ สวยกริบกริบเลยค่ะ คุณขารถสวยค่ะสภาพเกรด A จากทางศูนย์รถยนต์ของเราค่ะ และจะบอกว่าสวยแบบนี้ทุกคันนะคะ ทุกคนค่ะ สวยแบบนี้ทุกคันค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเราคัดสรรรถมาอย่างดี มาดูด้านข้างกันต่อเลยสำหรับตัวล้อเป็นล้อแม็กเดิมๆจากทางศูนย์โตโยต้านะคะ ขนาด 16 นิ้วค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ และที่จับประตูถ้าฝั่งทางด้านคนขับจะเป็นรูปแบบ keyless ก็คือสามารถที่จะล็อกโดยการทัชแบบนี้ได้ และปลดล็อกด้วยการสอดมือเข้าไป สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น หรือคุณจะสั่งงานผ่านกุญแจก็ได้หน้าตากุญแจของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ล็อกนะคะหรือว่าปลดล็อก ผ่านสั่งงานผ่านกุญแจก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันค่ะ แล้วต้องบอกว่า Camry นะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถผู้บริหารมาพร้อมกับความภูมิฐานนะคะและความหรูหราอีกด้วยนั่นเอง ขยับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายรถค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไล่กันตั้งแต่ตัวกระจกกระจกก็จะมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้า มีไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็ในเรื่องของไฟท้ายอย่างที่บอกว่าเขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดด้วยกันค่ะ แบบนี้เลย และสำหรับด้านท้ายรถเช่นเดียวกัน คุณสามารถที่จะเปิดผ่านตัวรถก็ได้ หรือว่าเปิดผ่านตัวกุญแจ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ สะดวกสบาย ดูกับด้านท้ายรถนะคะ ต้องบอกว่าสภาพเดิมๆเลยนะคะ สภาพแบบโอเคดูแลรักษาดีรถเนี่ยทุกคันที่คุณได้ไปจากทางศูนย์รถยนต์ของเราอะนะคะหรือจะเป็นตัวกลุ่ม Camry นะคะไม่ว่าจะเป็นคันใดก็ตามคุณได้ไปปุ๊บคุณสามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วค่ะเพราะรถของเราสวยแบบพร้อมใช้งานแล้วนะคะสภาพดีแบบนี้เลยแล้วนี่ก็คือรอบๆตัวรถกับตัว Camry ตัวนี้จะเป็นรถปี18นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือภายในนะคะต้องบอกว่าภายในสภาพดีมากดูใหม่มากแล้วก็หรูหรามากๆค่ะคุณขาด้านในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะคะแล้วก็มีการตัดนะคะกับวัสดุสีเงินแล้วก็รวมไปถึงกับลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เพิ่มความหรูหราและความคลาสสิกมากยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้เลยสวยมากดูดิ ส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะแบบนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะคู่หน้าโดยที่ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัวดันหลังด้วยเพื่อลดอาการแบบปวดหลังอาการเมื่อยล้าเวลาที่เรานั่งขับรถนานๆแบบนี้นะคะจะมีตัวดันหลังให้และยังสามารถที่จะเมมจดจำตำแหน่งผู้นั่งได้ถึง2ตำแหน่งด้วยกันค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้ค่ะซ้ายมือนะคะก็สามารถปรับ volume ได้ขวามือก็จะเป็นข้อมูลการขับขี่มาพร้อมกับตัว Cruise Control ด้านล่างตรงนี้ ทางด้านซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียค่ะ วิทยุ FM AM ต่างๆสามารถใส่แผ่น CD แผ่นดิสต่างๆได้แบบนี้เลย เลือกตั้งค่าช่องรายการโปรดได้เลือกโหมดมีเดียหรือว่าเรดิโอแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวแอร์จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะก็คือแยกอิสระซ้ายขวาแบบนี้ปรับระดับอุณหภูมิต่างๆได้นะคะแยกซ้ายขวาเกียร์ออโต้นะคะแบบนี้มีช่องวางแก้วแล้วก็สะดวกสบายกับตัว Wireless Charger นะคะคุณสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟนของคุณมาวางนะคะก็จะชาร์จกับตัวรถไปได้เลยค่ะอันนี้คือโซนด้านหน้าค่ะแต่ว่าความพิเศษของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะพาคุณนะคะไปชมกับความกว้างขวางของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อไปค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังนะคะกว้างขวางมากพื้นที่เหลือๆคุณขานั่งได้สบายไม่ว่าคุณจะสูง170 180 190 200นั่งได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะสมกับที่ว่าเป็นรถหรูรถผู้บริหารนะคะแล้วก็ขยับลงมาด้านข้างก่อนละกันอ่ะนี่เขาก็มีม่านทั้งสองฝั่งบานประตูแบบนี้เวลาแบบแดดส่องมาทางด้านนี้คุณก็สามารถดึงม่านปิดได้แบบนี้เลยค่ะมีแอร์โซนผู้โดยสารด้านหลังแบบนี้ค่ะ โอ้ยสะดวกสบายนะเอาจริง ปรับระดับแบบลมได้แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะเบาะคือสภาพดูใหม่ดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะถือได้ว่าดูแลรักษาดีแล้วตรงนี้คุณยังสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้ และเปิดออกมาเป็นที่วางแก้วได้แบบนี้ค่ะยังไม่หมดเรายังมีกับช่องที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถได้โดยที่คุณสามารถหยิบของหรือเก็บของด้านท้ายรถได้แบบนี้ด้วยค่ะสะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้ใครสนใจอย่างที่บอกว่าเป็นตัว Gen 5 เป็นตัว Minor Change นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้มีการปรับโฉมไฟหน้ากันชนหน้ากันชนท้าย กระจังหน้าใหม่ให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เป็นตัว New Camry 2.0G รถปี 18 ค่ะ ราคาป้ายแดงบอกไปแล้ว 1,399,000 ก็ตีซะ1.4 ล้าน คันนี้ใครสนใจที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ และต้องบอกเลยว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ของกลุ่ม รถคัดสภาพเกรด A ด้วย ดังนั้นใครสนใจอย่ารอช้า สามารถ inbox มาได้เลย แต่บางคนบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อน วันนี้เราไม่ได้มาแค่คันเดียว ยังมีอีก 3 คันนะคะที่ไม่อยากให้คุณพลาด ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูคันต่อไปเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เรามากันนะคะถึง 4 คันด้วยกันดูคันแรกไปแล้ว คันที่ 2 บอกเลยค่ะว่าเป็นรถปีเดียวกันราคาป้ายแดงเหมือนกันออปชั่นต่างๆ คือเหมือนกันนะคะใครที่สนใจตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะเป็นสีเทาเหมือนกันเป็นตัว Minor Change เหมือนกันเลย New Camry 2.0G รถปี 18 เหมือนกันค่ะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเผื่อบางคนบอกเฮ้ยอยากได้ 2 คันเหมือนกันเอาไปขับ อะไรแบบนี้เป็นคู่แฟนคู่พี่น้องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 749,000 บาทค่ะ รถสวยคัสสภาพเกรด A แต่บางคนบอกว่า เอ๊ะอยากได้สีแบบโทนดูแบบเข้มๆนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายแบบว่าอยากได้สีดำนะคะ ดูแบบมีความสปอร์ตแล้วได้ความภูมิฐานมากยิ่งขึ้น สีดำเราก็มีให้คุณได้เลือกเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็น 2.0G นะคะ เป็นตัว Minor Change เหมือนกัน รถปี 18 เหมือนกัน แต่ว่าคันนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นสียอดนิยม สียอดฮิตนะคะ เหมือนสีขาวเลยสีขาวสีดำนี่คือต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่แบบขายดิบขายดีมากๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ 779,000 บาทค่ะ ใครที่บอกว่าชื่นชอบกับสีดำอยู่แล้วนะคะ หรือว่าเลงๆเป็นสีที่ถูกโฉลกคันนี้พลาดไม่ได้ค่ะ เป็นรถสวยค่ะสภาพเกรด A ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ถ้าไม่เชื่อ ลองเข้ามาพิสูจน์ด้วยตาของคุณค่ะ แต่ยังไม่หมดบางคนบอกว่าอยากได้ราคาที่แบบ drop ลงกว่านี้หน่อย ผ่อนสบายกว่านี้หน่อยนะคะ เราก็มีอีกหนึ่งคันค่ะนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันเลย กับตัว New Camry 2.0G แต่ว่าคันนี้เป็นรถปี 2017 ค่ะ คือ 3 คันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะแบบเกิดปีเดียวกันปี 18 อันนี้ก็จะเกิดก่อนนิดนึงนะคะ เป็นพี่ใหญ่ของเรานะคะคันนี้รถปี 2017 ค่ะ ราคาป้ายแดงเหมือนกันคือ 1,399,000 บาท ใครที่สนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 บาทค่ะ นะคะ ต้องบอกว่าสภาพสวยมาก แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นโทนสีเบจด้วย 3 คันที่ผ่านมารถปี 18 จะเป็นโทนสีน้ำตาล คันนี้ด้านในนะคะเบาะจะเป็นโทนสีเบจก็จะได้ดูความสว่าง แล้วก็ความดูนะ ดูแล้วมีความกว้างขวางมากขึ้นแต่ต้องบอกว่าขนาดเท่ากันหมดนะคะ คุณคะออปชั่นต่างๆ คือเหมือนกันเลย เพราะว่าเป็นตัว New Camry 2.0G ค่ะนะคะ และที่สำคัญต้องบอกว่าทั้ง 4 คันของเราเนี่ยเป็นรถที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดรถยนต์ในกลุ่มรถคัดสภาพเกรด A แล้ว ยังไม่หมดค่ะคุณขาต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เรายังมีกับโปรช่วยผ่อนด้วยบางคนบอกว่าออกรถไปเฮ้ยลดราคาแบบราคาถูกตาแตกแบบนี้แล้วแต่กังวลใจในเรื่องของการผ่อนไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีโปรช่วยผ่อนนาน 10 เดือนขับฟรีกันไปเลย 90 วัน และดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ค่ะ ผ่อนกันได้แบบยาวนานถึง 84 เดือนนะคะ และยังไม่พอเรายังมีการรับประกันนะคะ หัวใจหลักนั่นก็คือเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ นาน 1 ปีมอบให้ด้วย ดังนั้นใครสนใจอย่ารอช้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถปี 18 สีเทาก็ดีทั้ง 2 คัน หรือว่าจะเป็นสีดำนะคะ ปี 18 คันนี้หรือว่าจะเป็นกับสีดำปี 17 คันนี้นะคะ กับพี่ใหญ่ของเรา 659 นะใครสนใจคันไหนหรือว่าอยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงก็สามารถเข้ามาดูได้ เพราะอย่างที่บอกรถของเราสวยทุกคันอย่างแน่นอนค่ะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ของเรานะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอยากดูรุ่นอื่นๆ มีรีวิวรุ่นอื่นบ้างไหมต้องบอกว่าเรามีรถให้เลือกหลากหลายคันนะคะ ใครสนใจดูรีวิวรุ่นอื่น สามารถที่จะเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเราโตออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้ แล้วก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานของเราด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่องทางกับ TikTok นะคะก็ฝากเข้าไปกดติดตามเช่นเดียวกันนะคะกับโตออโต้คาร์ค่ะ และวันนี้นะคะขอฝากไว้ด้วยเลยกับ Camry ทั้ง 4 คันนี้ที่มาพร้อมกับราคาตาแตกค่ะ และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ